กราบสวัสดีนะครับผมพบกับช่อง THE Daonuea Gamer นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม มาสไรเดอร์ ในเกม PPSSPP นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นตัว Mask Rider Tiger นะครับผม มาเล่น Mask Rider Tiger กับ Mask Rider เอาเป็น Mask Rider Oath นะครับผม เริ่มเลยนะครับผมสุ่มด่าน
僕は英雄になるんだ。
よし、やるぞ。
ラウンド1、ファイト。
ก่อนอื่นใช้การ์ดเลยนะครับไม่ ลองคลิกดูนี่นะครับผม เอาไหมคลิกอีกที เปลี่ยง นี่ ลองใช้การ์ดนี้นะครับผม นี่ ใช้การ์ดนี้อีกทีนะครับผม เปลี่ยง ชนะแล้วนะครับผม ไปกันต่อรอบ2เลยนะครับ นี่ ใช้การ์ดนี้เลย ไปยัง ได้เวลาท่าไม้ตายแล้วนะครับผม ชนะแล้วนะครับผม
英雄は僕だ。
โอเคนะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ช่วยกดติดตามและช่วยกดปุ่มกระดิ่งไว้ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ผมขอตัวลาเพียงแค่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่